โอเค วันนี้กัปตันมาร่วมงานเป็นไงบ้างชายหนุ่มเพียงหนึ่งเดียว ความหล่อความแฟชั่นเอ่ยใด
ครับ ก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง EyelinkVision นะครับผมเปิดตัว Collection Summer สองพันยี่สิบสี่ นะครับของ Offwhite กับ PalmAngels ครับก็เป็น สอง แบรนด์น้องใหม่นะครับที่ทาง EyelinkVision นะครับนำเข้ามาจัดจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับผมสำหรับ Summer สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
วันเกิดล่าสุดวันเกิดที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วกับน้องเกลเออเขาไปเป่าเค้กด้วยใช่ปะยังไง moment นั้นเราเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ก็ เอ่อยี่สิบหกแล้วโตแล้วก็มี
เออยี่หกนี้คือโตแล้ว
ยี่สิบหกคือโตแล้วครับผมก็ดีใจครับที่เอ่อเพื่อนๆพี่น้องหรือว่าพี่ๆน้องๆรวมทั้งถึงแอบิเกลด้วยก็
เออ
Happy Birthday เราก็ยังขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังนึกถึงครับ
เออแล้วทำเป็นไงมาไงวันนั้นเขาถึงได้ไปแบบว่าเป่าเค้กกับเราด้วย
ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรออ๋อ
เออ moment นั้นเป็นยังไงเราถึงได้เกลไปอยู่ในโต๊ะที่เป่าเค้กชวนกันเป่าเค้ก
<laughs> โอเค จริงๆก็เป็น moment ที่เหมือนเอ่อทางพี่ชมกับชวับตั้งใจจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเราครับผมก็เลยไปกินร้านที่ร้านอาหารก็ไม่รู้ว่าเกลจะมาด้วยเกลก็เลยแบบยกเค้กมาให้น่ารักขอบคุณหลาน
อืม จริงๆเราโดนเกลตกปะในในหลายในหลายๆ moment ที่พลอยลงอะไรอย่างเงี้ยเรากับเกลก็แบบมักจะเป็นคู่หูคู่ซี้กันนะเราโดนเขาตกบ้างไหม
ผม ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องโดนเกลตกอยู่แล้วครับผมเพราะว่าด้วยความน่ารักด้วยไลฟ์สไตล์หรือว่าการเลี้ยงดูของพี่ชมก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเอ็นดูน้องมากๆครับ
ค่ะ มันมี moment ไหนไหมที่แบบ เจอเกลแล้วแบบโอ๊ยมันจังหวะตกหลุมรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ทุกวันทุกวันเจอเจอเมื่อไหร่น้องก็น่ารัก
อืม อะ อัปเดตเรื่องความรักหน่อยค่ะ
ครับ
กัปตันขาเป็นไงบ้างช่วงนี
happy ครับวันนี้กับชวาก็
้
happy ตลอดไม่มีปัญหาไม่มีอะไร
อืม วาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปสวีตไหนกันบ้างไหมคะ?
เออวาเลนไทน์ไม่ได้ไปไหนเลยวาเลนไทน์ก็คือมีงานทั้งคู่ครับผมแล้วก็เจอกันวันต่อมามั้งไปกินแบบแค่กินข้าวธรรมดาปกติเลย
มี แพลน แบบว่าเร็ว ๆ นี้ไหม เพราะว่าในฐานะเราก็
ครับ
บวชเรียบร้อยแล้วเอ่อ
ครับ
จะมีแบบงานต่อไปหรือเปล่า งานต่งงานแต่ง
เอ
อะไรอย่างงี้
อจริงๆก็มีคุยกันแต่ว่าคิดว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้ต่างคนก็ต่างทำงานด้วยแล้วก็ยังแบบกำลังแบบรีบกอบโกยรีบแบบทำงานกำลังไฟแรงกันอยู่
อืม สร้างเนื้อสร้างตัวอ่า
ใช
แต่ว่าก็มีคุยกันไว้แล้ว
ก็ก็คือมีปรึกษากันแล้วครับผมแต่โอ
คือนิดนึง
นิดหนึ่ง
ไม่
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบอุบไว้
เออ แต่ว่าเรารู้แล้วรู้ใจตัวเองแล้วเป็นคนนี้แน่นอนแน่ต้องคนนี้แม่ของลูกแน่นอน
ก็ตอนนี้แบบทุกอย่างก็ happy ทุกอย่างก็ลงตัวครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆครับ
เกิดขึ้นแน่นอนเนาะงานแต่ง
เอ่ออุบไว้
อ๋อ
ถูก อืม มีโมเมนต์หวาน ๆ อะไรแบบที่เราแบบว่าทำให้รู้สึกว่า
อะไรนะครับ
ตกหลุมรักกับคนนี้แบบรักได้ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเราคุยกันได้ทุกเรื่องครับผมแล้วก็ support ในหน้าที่การงานของทั้งสองฝ่ายแค่นี้ก็แบบ happy มากๆแล้วครับ
อืม โอเคโอเค
โอเคค่ะ ค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
อินเสิร์ต หน่อยนะคะ
มา
เห็นน้องเกลแล้วอยากมีลูกบ้างไหมคะ
อยากมีไหมอยากมีไหมของเคยคิดไหมแบบอยากมีของตัวเอง
เลี้ยงเลี้ยงเกลก็มีแบบมีเกลคนเดียวอะ
อืมแล้วถ้าคิดในอนาคตถ้ามีจริงๆอยากมีผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่บอก <laughs> โอเคไหม
โอเค โอเค
<laughs> โอเค
อินเสิร์ตเออ